เสร็จงานไปแล้วปู่นิมิตบ้างไหมครับผียังมาบอกไหมครับปู่
โอ้ นิมิตดีนิมิต จนมาเหลือเชื่อพุ่นล่ะ
แบบไหนครับปู่
เหลือเชื่อก็ ผีมากินเลี้ยงผีมาพ้อกัน
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์พารวย เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม ปู่แก่นเนาะค่ะ ปู่แก่นหัวหน้าผีเนาะค่ะเนาะหลังจากเพิ่นเลี้ยงผีไปแล้วนะคะ ก็ได้ตัวเด็ดตัวดีตัวใดไปฟังนำกันเนาะค่ะ เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางค่ะ ปู่เพิ่นสิฝันดี หลังจากเลี้ยงผีแล้วผีสิมาเข้าฝันบอกแนวทางตัวใดเนาะค่ะ อันนี้เป็นความฝันเลยค่ะเด้อ กาผู้ใดจะ ร่วมถวายน้ำวัดปู่แก่นเนาะค่ะ หรือว่ามาถวายปู่ก็ได้เนาะค่ะ เข้าพรรษาแล้วเนาะค่ะ ถวายน้ำถวายธูปถวายเทียนกับทางปู่แก่นได้นะคะ นี่เป็นไห ไหผีไหโบราณเนาะค่ะ เป็นไหโบราณเนาะค่ะ ที่เพิ่นขุดพ้อเนาะ ป้าดคือหลายเด้อพี่น้อง
หลังจากเสร็จ งานนะปู่เนาะงานเลี้ยงผีนะปู่เนาะ
ค่ะ
งานเลี้ยงปีงานบุญประจำปีประเพณี เรียบร้อย ว่ามันคนสิบ่หลาย
โอ้
หลายอยู่นะปู่
ไอ้มื้อเช้าคนบ่ค่อยมีเพิ่น
ครับ
แล้วสวยมาค่ำมาเอ้ามาแต่คนนั้น
คนมาหลายนะครับปู่
บางมาจุดบั้งไฟพองอีหยังโธ่ เป็นที่แดดร้อน
อืม
ร้อนหลาย
พอหลังจากหลังจากที่เสร็จงานไปแล้วปู่นิมิตบ้างไหมครับผียังมาบอกไหมค้รับปู่
โอ นิมิตดีนิมิต จนมาเหลือเชื่อพุ่นล่ะ
แบบไหนครับปู่
เหลือเชื่อก็ ผีมากินเลี้ยงผีมาพ้อกัน
อืม
ผีมาพ้อกัน
ผีแล้วผีมาพ้อกันวิญญาณวิญญาณต่อวิญญาณมาพ้อมาเห็นกัน เอ้าผีนี่มันก็มี คือคนนี่ตัว ผีผู้รัก
ผีมาเจอกันเหรอครับปู่
ผีมาเจอมาพ้อกัน
เพิ่นเว้ากันว่าจั่งใดแหน่ปู่เพิ่นมา
มาบอกเลข ตัวเดียวโคโล มันก็บอกง่ายแต่ทีเดียวนะ ห้าสิบสามเลย เอ้างั้นคือบอก คือบอก ประมาณแปดสอง สามห้าหกเจ็ดบางเท่านั้น มันก็สิบอกห้าสาม
อืม
ห้าสามเนี่ยปูโตเดียวโคโล ผีกับฟ้อนเพราะผี
ผีมาบอกห้าสามตัวเดียวเลยเหรอครับปู่
อ๋อตัวเดียว
โอ้ ผีผีที่ให้ให้สร้างกุฏินี่เหรอครับปู่
ให้สร้างให้หยังมาซี่หม่องให้เฮ็ด มาซี่บอนซี่หม่องมา พ้อกันไปได้เหี่ยวพ้อกันผีกับพ่อ แต่ว่ากระทั่งมาคักเขาบ่รู้เรื่องเขา
ครับ
ฟัง ฟังเขาพ้อกันผีมาแต่ ฟาดบุงสังบุงสวนไป
อืม
เพิ่น
ลีผี
เพิ่นมาบอกว่าเลขสิออกห้า
ลีผี
ลีผีมันทางไหนเนาะลีผีนั่น
สามบ่
มันเป็นยังไงครับปู่ลีผี
นี่มันเมืองเขา
อืม
เมืองเขา หมอบอก หมอบอกให้คอยบอกคำเด้ คอยบอกคำเด้เจ้าจะบอกแต่หมู่เจ้าเลย ก็เสียงของข่อยมันถือกันเนี่ยห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามแล้วก็ตบมือโคบโคใส่โยใส่โยใส่โย อ่ะผีก็แปลกสิจ้า
สามตัวเพิ่นบ่ให้บ่ปู่
สามโตว่าจังไดเมียนซุ้มหนึ่ง มานำมูมูดีผีวางนี่มันจะทั้งไหนคือบ่ได้ยินหนึ่งอย่างฟังก็บ่ มันอยู่ไกลมันเอิ้นมันมันหลายมันบนของมาบ่ได้
อืม
มันว่านะ หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดหกออกหลวงปู่ลำเด้ สมบัติกับฟังว่าไหนก็ มันยืนขึ้น ยืนขึ้นแล้วหัวโตของมูจับมองศพได้ให้ หนึ่งแปดหก ฟางสิหาว่าเห็น ผมเห็นแต่บักหัวมันยืนขึ้นมันตก หัวมันหลุดลงมูจับมันศพได้หัน โอ้ผีจนสิ่งยังบ่แปลงร่างยัง
อืม
หนึ่งแปดหก ยิงกันว่าให้ผีลือผี ผีมันดีผีให้ผีว่าเนี่ยฟังกับมันมันมันหลาย แต่ว่ามันบอกหาสาม
ห้าสามกับหนึ่งแปดหกนะครับปู่
อันนั้นมันผีไหมมันอยู่ไกลฟะ
โอ
อยู่ทางค้รัวผีมันหนังมันหลายห้อง
ห้องบอกว่าหนึ่งแปดหกเหรอครับ
มัน ยิ่งเขาถามว่าไหนก็ หนึ่งแปดหกห้อง มันหลายที่หลายคน บอกพูดลำเดียว
อืม
ที่ หมู่บ้านนี่ก็ทรงผี
อืม
ส่งผีแบบใดปู่
ทรงผีเอา บ่เคยเห็นมันทรงผีแค่ว่า
บ่ค่ะ
เอาทรงโป้ทรงโค้งมัน
ว้ายส่งแบบใดปู่
เอาโอ้ยป่านนี้จัง
เฮ็ดพิธีคือกันบ่จ้ะ
เฮ็ดพิธีแต่ว่าบอกเขาม่วนเขาอวยทางเขา เพิ่นก็ยังว่าทรงโป้ทรงโค้งนั่นเอง ทรงโป้ทรงโค้งทำพิธี แล้วก็ บอกมีขอสัญญากันหลายอยู่อ่านแนว
อืม
สอกันครับในพรรษานี่ขอเด้อ ขอพวกมันขอให้เงินให้เขาขอเลข มันเจ้าสิรับได้บ่ สิบ่ได้บ่ปู่สิไปเสาะแสวงมาซอยปู่ซั่น ปางซั่นน่ะบอกกัน
ผีผีอะไรครับปู่
ผี มัน มันหลายอันเว้ากันพ้องผีที่เว้ากันคือว่ามีผีให้ผีมา รู้ได้ยินดึกจ้าว่ามีผีให้ผี
ผีไร่ผีนาอย่างนี้เหรอครับปู่
แต่ว่าบอกมาจากเมืองเขาเนี่ย
อืม
จากบ้านเขา
อืม
ฟังเขาบอก ผีใหญ่เลยตรงนี้ใหญ่ปุ๊ดดำปุ๊ด
ครับ
ดำคือลือ เขาบอก หลายอันหลายอันมาเบิ้งเขามาเลาะเบิ้ง
ครับ
ไอ้ ว่าแต่ ให้ผี แม่น้ำผี ทางซิล่ะ เมื่อเมื่อก่อนนี่ พ่อใหญ่เหียบพาไปเอาไม้ตะเคียนแดด ไม้ตะเคียนแดดนี่นะอยู่ขวเกียก แม่นบ่แม่นบ่ต้อย อยู่ขวเกียกนะพอดีเธอเนี่ยมันบอก
แม่น
มันว่าใหญ่
หาคนนี้เถิดฉันปวดจุด ก็ตัวใหญ่ๆนั่น
โอ้ยแต่แรงเจ้าของมาบอกไอ้พอ
อยู่ในห้วยกันหลา
เมื่อหลวงกันละ
จ้าแม่น
เลยว่ามื้อนี้อันเดินไปแค่ดำนึกสิไปเบิ่งแต่แรงก็บ่ว่าจังได๋พ่อใหญ่
ครับ
รถสิไปได้บ่ เจ้ารถแมคโครไป
ต้นตะเคียนเหรอครับปู่
เพิ่นเอาขึ้นมาได้แล้วล่ะ
บ่ แมคโครรถดำไปได้ไหนมันไปเอา หมายถึงว่าเขาเจ้าดำน้ำไปรอน้ำมัน โอ้ยเสียดายแต่น้ำแดงก็มาบอก
โอ้เขาเขาให้ปู่ไปเอาต้นตะเคียนเหรอครับอืม
เออ